โอ้ยขามืออีกแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับปลาอะไรเอ่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับเพื่อนไปแล้วครับโอ้ยไกลเลยไกลเลยตัวนี้ ไปไกลเลยครับ อูบเลย โอ้ยน่าจะยี่สกนะ น่าจะยี่สกนะ แล้วครับโอ้ ชวบเลยนะครับ น่าจะยี่สกหรือเปล่านะครับ น่าจะยี่สกหรือเปล่าครับ นั่นไง ยี่สกครับยี่สกครับ สุดยอดเลยโอ้ย โอ้ยสู้อีกสู้อีก สู้ได้อีกสู้ได้อีก แม่ ยังไม่ต้องจับก็ได้ครับสวิงนะ ปล่อยมันไปก่อน ยังโหดครับตัวนี้ น่าจะตัวที่10แล้วมั้ง10 <laughs> กว่าโอ้ โหไปต่ออยู่ครับไปต่ออยู่นะ เอาต่ออยู่นะเอาต่ออยู่นะ ไม่ยอมนะ ยอมหรือยังลูก ยอมหรือยังลูก โอ้ยอย่า
ผมว่ามันปลูกข้าวจอมข้าวลูกเดือดร้อยอ่ะ
ยังไม่ยอมนะ ยอมหรือยัง ปวดแขนหมดแล้วจ้ะ
ไอ้ปลานี้เลย ของปลานี้ มันมาค้างของไอ้อ่ะแบบนี้แหละ
ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมนะ มายอมแล้วยอมแล้ว เซฟกระจายครับเซฟกระจายครับตอนนี้โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ น่าจะเกือบ2นะครับ เกือบ2นะ เต็มปากนะครับเพื่อนๆดูฮะเต็มปากนะเห็นไหม เต็มปากครับเต็มปากครับ โอ้ย โอ้ยเกือบไม่ได้กินครับเกือบไม่ได้กินครับ ลงน้ำครับ ลงน้ำนะ เอาปากหน่อยลูก ปากหน่อยเอาปากหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยจะลูก ตัวนี้ เกือบ2 โลนะเพื่อนนะใหญ่นะตัวนี้นะสุดยอด